ครับสวัสดีครับเราก็เช่นเคยครับ มาพบกันที่ร้าน iSmartshop จัดเครื่องมือช่างนะครับ อุปกรณ์ช่าง ครับ เราจะมา แนะนำสินค้านะครับ
ครับ
เป็นชุดบล็อกอเนกประสงค์ ของเรามันจะมีอยู่ 3 ไซส์
สามไซส์นะครับ
ไซส์ใหญ่กลางเล็ก
ใหญ่กลางเล็กนะครับ
เรามาดูว่าไซส์ใหญ่ตั้งแต่กี่มิลถึงกี่มิล
แล้วกี่มิลครับเดี๋ยวขออนุญาตโฟกัสก่อน
ตัวนี้ 11 ถึง32นะครับผม
11 32 มิลนะครับนี่เป็นไซส์ใหญ่สุด
ส่วนไซส์ใหญ่สุดส่วนไซส์กลางก็จะเป็นขนาด
9
9 ถึง 27
ถึง27มิลนะครับ
ส่วนไซส์เล็กนะครับ
เล็กสุดของเราอยู่ที่อะไรครับ
7ครับผม7ถึง 19 เราจะมาทดลองดูว่า
7 ถึง 19 ครับ
มันเอา น็อตออกได้จริงหรือเปล่า มีข้อดีก็คือ
ยังไงครับผม
ปกติเราจะ ขันน็อตออกคลายน็อตออก เราต้องดูประแจ
ครับ
นี่ตัวนี้ก็ประมาณเบอร์แต่เราไม่มี
ยนต์คันนี้นะครับ
17 ใช่ไหมล่ะ
เวลาเราไม่มี
เราไม่มีพวกปักทรายหรือว่าแหวน เราไม่มีแต่ใช้ตัวนี้คลายออกได้
ใส่ออกได้นะครับ
ลักษณะของตัวนี้มันจะเป็นตัวเหล็กเนี้ยแท่งเหล็กเนี้ยมันจะช่วยยึด กับหัวน็อต
อ๋อเวลาเรา
ใช่
หัวน็อตเข้าไปปุ๊บมันก็จะดันกันไปใช่ไหม
ดันมันจะช่วยทำให้มันล็อกไว้
มันจะช่วยล็อกไว้ นี่ก็จะหัวเป็นเหมือนกันนะครับ
ตัวนี้
แข็งแรงทนทานนะครับที่เอารถคันนี้มาเพราะว่าดูด้วยสภาพรถนะครับเพราะว่าน็อตแต่ละตัวเนี่ยเป็นสนิม
ครับ
เป็นสนิมปุ๊บการไขเนี่ยมันย่อมยากกว่าน็อตที่ปกติอยู่แล้ว ใช่ไหม
ใช่
เราก็เลยจัดรถคันนี้มาทดสอบให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับกับจักรยานอีกคันนึงนะครับเราจะมาให้พี่อาทิตย์ สาธิตให้ดูเลยนะครับ
นี่นะครับ
เรา
อุปกรณ์ของเรา
นี่ก็เป็นด้ามบล็อกนะครับ
ของเอาขึ้น
สบายๆครับดูสนิมมาก่อนดูสนิมซะก่อน นี้เราจะทดลองครับเป็นเบอร์ 9 มิลถึง 27 มิลนะครับเดี๋ยวเราจะลองกับ ล้อจักรยานคันนี้นะครับน็อต อันนี้เนี่ยเป็นขนาดเบอร์ 14 มา4เนี่ยมีเบอร์ 12
โอ้ยพูดผิด
ไม่เป็นโอเคครับไป
ครับ
พวกแกนน็อตเนี่ย เราต้องจิ้มไปตรงกลางนี้นะครับสีดำๆเนี่ย พอเวลาเราเอาน็อตจิ้มลงไปเนี่ย
นี่นะครับ
มันจะหุบลงไปนี่ออกแล้ว
อันนี้ ไม่ ได้ล้อเล่นนะออกจริง
ไม่เราเลยนะออกจริงนะครับ
บางทีในกรณีที่แบบว่าบ้านเราอย่างเงี้ยไม่ค่อย อุปกรณ์การช่างในบ้านเราไม่ค่อยมีหรือว่าไม่ค่อยตรงกันกับตัวหัวน็อต หรือว่าพวกที่ว่าเราจะซ่อมอะไรหลายๆอย่างตัวเนี้ยช่วยได้
ใช่
เรามีอุปกรณ์ช่างอยู่ก็จริงแต่เราไม่มีประแจตัวเบอร์14ตัวนี้เราก็ใช้ตัวนี้แทนได้
ใช่
เราไม่มีปากแหวนปากทรายเรายังไงเอาตัวนี้เข้าไปแทนได้
สะดวกนะครับ ก็คือว่ามันก็เพิ่มความสะดวกนะผมว่านะสำหรับ ไอ้เจ้าลูกบล็อกตัวนี้นะครับ ก็คือวิธีการใช้งาน3รุ่นนะครับเหมือนกันเลยนะแต่ว่าแต่ละรุ่นจะขนาดต่างกันนะ
โอเค
ออกเรียบร้อยนะครับ นี่เลยแข็งแรง ดี ขับได้
ไม่มีวิ่งนะครับไม่มีวิ่งออก ตัวนี้จะเหมือนบล็อกทั่วไปธรรมดาเพียงแต่ว่าเขาจะมีตัวนี้เข้ามา ช่วย เสริมอีกแรงหนึ่ง
ใช่
ในกรณีที่แบบว่าเราเจอ หัวน็อตที่ไม่ใช่ไซส์ขนาดนี้ ที่ไม่พอดีกับตัวนี้แต่ถ้าเป็นตัวที่ว่าพอดีกับตัวเนี้ยอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยนะครับ
มันก็จะล็อกพอดี
เต็มที่ของมันเลย มันจะล็อกพอดีแต่ถ้า 28อย่างเงี้ยมันก็จะมีตัวเนี้ยเข้ามาช่วย
ได้เลย 28ก็เกินดิพี่
โอ้ย
ช่างเป็นไรครับเนี่ย
ช่างเบอร์ครับช่างเบอร์
ช่างเมาแดดแล้วครับผมแดดแรงมากต้องขอขอบคุณช่างด้วยนะครับ ก็คือถ้าต่ำกว่า 27ก็คือ
เนี่ย ต่าง26อย่างเงี้ย
ต่ำกว่า26โอเค
ถ้า
<laughs> โอเคครับ
25ถ้าจะประมาณ26อย่างเงี้ยตัวเนี้ยมันจะช่วยอีกแรงหนึ่งช่วยล็อกอีกแรงหนึ่ง
ช่วยล็อกไว้นะครับ
ล็อกไว้นะครับ
สั่งไม่เป็นถ้าเราจะสั่ง ก็คือช่องทางการสั่งซื้อนะครับของร้าน iSmartshop ก็
ก็เข้าไปที่
LINE แอด
LINE iSmartshop หรือว่า Lazada หรือ Shopee
Lazada Shopee นะครับ
หรือว่าพิมพ์ไปเลยว่าคำว่า iSmartshop
iSmartshop นะครับ
อย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นก็จะเด้งขึ้นชื่อร้านเราเลย
ขึ้นมาเลย ครับ
สินค้าของเรามีให้เลือกมากมาย อุปกรณ์การช่างอุปกรณ์สวนอุปกรณ์การแต่งบ้าน
เครื่องใช้ไฟฟ้า
ไฟฟ้าเรามี
มีหมด
ครบใช้หมดคือให้ผมพูดมันพูดไม่หมดหรอกครับ
ใช่ถ้าอยากรู้ไปดูได้ใน
ครับผม
iSmartshop นะครับ
เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าช่างมีคิวต่อครับผม
มีคิวต่อ
พอดีนัดถ่ายคู่กับยาย่าอยู่ตอนนี้
ว้าวเดี๋ยวเอารูปยาย่ามาแปะนะ
โอเคครับผม
<laughs> โอเคครับ
ตอนนี้เป็นคู่หูเอ้ยไม่ใช่เป็นคู่ปรับกับณเดชน์แล้วตอนนี้
โอเคครับก็วันนี้ก็ไปก่อนครับสวัสดีครับ
โอเคครับ ครับขอบคุณครับผม